เมื่อแม่บ้านอยากได้ม้านั่งสักตัว เอาไว้นั่งเฝ้าลูกเวลาเล่นสไลเดอร์ พ่อบ้านอย่างผมก็ไม่รอช้า จัดให้ทันที คลิปนี้นะครับผมก็จะมา DIY ม้านั่งจากไม้พาเลทแบบง่ายๆ สไตล์ช่างสามัญประจำบ้าน ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็จะไปหาไม้พาเลทนะครับ มาถอดตะปูก่อนเลยนะครับเพื่อนๆเคลียร์ออกให้หมดสำหรับตะปูนะครับผมจากนั้นก็มาปาดส่วนหัวที่แตกออกในได้ฉากนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมาวัดตัดตามขนาดที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ามีขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับเพื่อนๆขนาด สามสิบจุดห้าหนึ่ง ท่อนนะครับ สามสิบแปด สอง ท่อนนะครับเพื่อนๆยี่สิบสี่ สี่ ท่อนนะครับตัวนี้จะเป็น สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับทั้งหมด สี่ ท่อนนะครับ หกสิบจุดห้า อีก สี่ ท่อนนะครับหน้าสามเมตรยี่สิบ หนึ่งท่อนหน้าสี่เมตรยี่สิบ สาม ท่อนนะครับแล้วหน้าสามหนาเมตรยี่สิบอีก สอง ท่อนนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็ทำการปรับผิวไม้ก่อนที่จะนำไปประกอบด้วยเครื่องเจียร์ไร้สายของดีวอลนำมาใส่ใบขัดกระดาษทรายนะครับเมื่อขัดเรียบร้อยเราก็จะได้ไม้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับเพื่อนๆโดยผมจะเริ่มประกอบส่วนขาก่อนนะครับโดยการทากาวที่ไม้นะครับจากนั้นก็นำประกบกันนะครับใช้เครื่องยิงตะปูยิงไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะต้องยึดสกรูอีกนะครับเพื่อความแข็งแรง